เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Idiot TV นะคลิปวันนี้คือผมจะเก้าสิบเก้าแล้วครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีแบบเฮ้ยเลือกมอนเก้าสิบเก้าหรือจะไป เอ็ม วี พี เก้าสิบเก้านะแต่สำหรับ Ragnarok เนี่ยผมชอบ monster ในเกมเนี่ยหลายตัวเลยก็เดี๋ยวผมมาหักไม้ผีดีกว่าเพื่อให้เลเวลเก้าสิบเก้าให้มันสุ่มมอนไปเลยนะว่าจะเก้าสิบเก้ากับตัวอะไรแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยหลังจากที่ผมหักไม้ผีแล้วผมเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วเนี่ยจะมีบอกสถานที่ที่ผมใช้เก็บเลเวลนะจนเลเวลเก้าสิบเก้าเลยเดี๋ยวกดคูณก่อน กด drop ด้วยดีกว่าเผื่อมอนโหดๆมาห้าสิบไม้ผมว่าก็น่าจะ up แล้วแหละโอ้โห แม่งมอนแต่ละตัว เผื่อการ์ดจะตรงจะตกนะการ์ดดีๆ อ้าวมีคนมาฮันเดอร์แล้ว เป็นไร เฮ้ยขอมอนที่มันให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้ยนายมาแจมเราเดี๋ยวเราไม่อัพเดี๋ยวเราบอกก่อน โอ้โหแม่งได้แต่มอนเวลน้อยๆนะ อี พี ห้าร้อยชาติหน้าจะอัพไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยบอสแซ่มา โอ้ยตัวกระตุกโบบัก โอ้โหชาติหน้าจะเก้าเก้าไหมเนี่ย เฮ้ยขอแบบโหดๆหน่อยดิมีป่ะมอนโหดๆอะมาหน่อยดิ เฮ้ยตัวอะไรวะหมื่นสี่เลยอะ <laughs> ผมว่าไม่เก้าเก้าแน่เลยว่ะต้องซื้ออีกอะดูทรงแล้ว เฮ้ยไม่เก้าเก้าเว้ยเฮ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 ้ยฮุกแดงมาว่ะเฮ้ยการ์ดการ์ดการ์ด การ์ดมาการ์ดมา การ์ดมา อีเหี้ยเรื่องมันโคตรเยอะเลย โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปซื้อไม้ผีใหม่ก่อน มาผมว่าซื้ออีกสิบห้าไม้ก็น่าจะอัพแล้วผมไปดูมา อี พี มันใกล้แล้ว ขอดู อี พี ที่ได้ดิเนี่ยก็ได้ตัวเป็นหมื่นก็มีเยอะเหมือนกันนะ มันควรจะอัพได้แล้วปะ เฮ้ยกดผิด ไอ้ห่าไม่มีน้ำมนต์นี่หว่า เฮ้ยยังไม่อัพอีกเหรอเมื่อกี้ไปดูมาก็เหลืออีกนิดเดียวเฮ้ยไม่อัพคือประเด็นคือ ตังค์จะหมดแล้วเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งขออีกรอบ ผมว่ารอบนี้แหละอัพชัวร์วิศาจตัวเมื่อกี้หนีแล้วไม่รอแล้ว เฮ้ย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 ตัวนี้เฮ้ยมอนตัวนี้การ์ดการ์ดตกดิการ์ดแพงการ์ดแพงการ์ดแพง การ์ดแพง โหยเฮียตีแม่งไม่เข้าเลยว่ะ มันโคตรสุดเลย เอ้ยอัพแล้วเว้ยเก้าเก้าแล้ว โอ้โหเหลือตั้งหกไม้ละเดี๋ยวกดให้หมดก่อน เย่ในสุดก็เก้าเก้าแล้วครับก็เดี๋ยวไปดูที่เก็บเวลของผมได้ครับก็เดี๋ยวไปดูเลยต่อจากนี้ ก็นี่ครับที่ที่ผมเวลยันเก้าเก้านะที่แรกนะก็น่าจะเป็นที่ที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันดีนั่นก็คือนากานะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูไอเทมนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะในนากาเนี่ย ก็ตีไฮออกนั่นแหละไฮออกนากาก็แน่นอนหมวกปิโกไอหมวกเปโก อ๋อปากปลาครับไอเทมหลักก็ไอเทมที่ดีๆก็หลักๆที่แบบช่วยให้เสริมให้ไวๆนะครับนั่นก็คือเคมอบวกห้า สองไฮด้านะครับแล้วคือก่อนที่เราจะไปตีเนี่ยเราต้องเคลือบน้ำด้วยนะเพราะเราจะตีทีเดียวตายเลยแล้วแบบมันจะประหยัดมากๆก็เสื้อมังกร เอส พี ครับถามว่ามันคุ้มไหม ก็ผมมองว่ามันคุ้มนะเพราะชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมตกใช้บูแค่ชั่วโมงละกล่องเองนะแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่คนน้อยๆหน่อยมันก็จะตกประมาณว่าห้าสิบหก ห้าสิบ หกสิบขวดเนี่ยครับคือใช้น้อยมากๆแล้วก็รองเท้าบวก อี เอ็กซ์ พี กึ่งมนุษย์นะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ้ยเพื่อนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่คุ้มหรอกเพราะว่าแม่งโดนตีแรงเพิ่มตั้งยี่สิบแต่ใช้ระยะยาวมันคุ้มนะผมยังเสียดายเลยที่ผมไม่ได้หาค้อนมาใส่ สามเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่ามันไม่มีผลไงแต่พอเวลมาถึงจุดนี้แล้วก็คิดว่าเฮ้ย สามเปอร์เซ็นต์ แม่งก็มีผลนะแล้วก็ใส่แหวนกึ่งมนุษย์สองข้างแล้วก็มัฟก็ ขอเป็นอะไรก็ได้ครับแค่เป็นเลดิกพอนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละเท่าไหร่ ครับส่วนเรื่องเคลือบเนี่ยก็จะมีคนคอยเคลือบให้นะนี่อย่างเจ้านี้ก็ราคา สิบเค ผมก็เคลือบกับเจ้านี้แหละครับก็อยู่รู้สึกว่าเขาจะอยู่ถึงดึกเหมือนกันนะแล้วก็จะมาช่วงเย็นๆบ่ายๆอะไรประมาณนี้ ก็ที่เราตีกันก็คือ High Orc ครับคือถ้าเกิดเราไม่ใช้มังกร เอส พี อ่ะคือขยะ High Orc ครับเราไม่มีเวลาที่จะไปเก็บอยู่แล้วนะเพราะมันมี Orc Archer ที่ตีเรามันจะทำให้เราเสียปลาไปจำนวนมากคือมันไม่ควรเสียเท่านี้มันเสียเยอะไปอะครับ ก็มันไม่คุ้มเนาะ ก็ใช้มังกร เอส พี เงี้ยมันจะทำให้เกิดเหมือนแบบเราอะเวลที่เนี่ยมันจะไม่ได้กำไรนะมันจะเป็นที่ที่ได้เวลอย่างเดียวเพราะการ์ดมันไม่มีราคาไม่มีหาอะไรมีราคาเลยคือมีแต่ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวเลยคือมันจะไม่ค่อยคือถ้าเกิดเราไม่ใส่มังกร เอส พี อ่ะ มันจะไม่คุ้มไงคือเราต้องเสียบูชั่วโมงนึงอ่ะอาจจะสามกล่องสี่กล่องห้ากล่องเนี่ยคือมันแล้วมันได้ไม่คุ้มครับชั่วโมงนึงได้ไม่ถึงค่าบูแน่นอนผมบอกเลยถ้าเกิดไม่ใส่มังกร เอส พี อ่ะ เพราะถ้ามัวแต่ไปเก็บขยะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็จะได้น้อยนะ ก็เดี๋ยวเราลองหาไฮออกกันสักตัว คือแต่ที่เนี่ยครับคือคนมันจะเยอะแน่นอนครับแล้วก็เรื่องการแจมเนี่ยคือมันมีแน่นอนนะเรื่องการแจมอ่ะเห็นไหมตีทีเดียวตายดู อี เอ็กซ์ พี ที่ได้โอ้เกือบ แปดพัน เอ้ยเกือบ เจ็ดพัน เลยนะก็เรื่องการแจมมันมีแน่นอนครับผมไม่ได้คนโลกสวยนะเพราะว่าอ่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบถ้าเป็นช่วงอ่ะตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม คือคนมันจะเยอะมากๆครับแน่นอนครับเราไม่แจมเขาเนี่ยเขาก็แจมเรานะคือมันมีแน่นอนครับคือมาที่นี่ต้องยอมรับเรื่องนี้แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยผมไม่แจมนะผมก็แจมครับคือบางทีเงี้ยมันก็ต้องแจมบ้างเพราะเขาคนนั้นก็เคยแจมเราคนนี้ก็เคยแจมเราอ่ะเดี๋ยวลองตีให้ดู เนี่ยโหทีเดียวเท่านั้นครับเป็นไง คือแต่ตัวพวกนี้มันไม่เท่าไหร่นะครับคือสิ่งที่ต้องระวังก็คือ Orc Archer ครับเพราะว่า Orc Archer เนี่ยมี damage ที่พอสมควรอยู่นะบวกกับผมใส่รองเท้าบวก อี เอ็กซ์ พี กึ่งมนุษย์อ่ะมันจะทำให้ผมโดน Orc Archer ยิงแรงมากๆแล้วก็มี trap ด้วยสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือ ยาเขียวนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจะทำให้เรา ไอตัวเนี้ยไอตัวแมลงมันทำให้เราติดใบได้แล้วก็มันจะมีทำให้เราตาบอดด้วยนะต้องระวังไว้แต่ที่เนี้ย อี เอ็กซ์ พี ดีมากๆแต่อย่างที่บอกครับมันไม่คุ้มกันถ้าเกิดเราไม่ใส่มังกร เอส พี เพราะว่าเงินมันได้น้อยขยะเราก็ไม่มีเวลามานั่งเก็บนะแต่ ใส่เคโมบวกห้า สองไฮด้าแล้วก็เคลือบน้ำนะทำให้ตีไฮออกโคตรแรงเนี่ยทีเดียว ทีเดียวตายเลยเป็นไงป่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งเอ้าไอ้ห่าลืมกดลืมเอาวีวิงมา แป๊บนึงครับ ครับและที่ผมจะมาอีกที่หนึ่งนะก็คือสฟิงค์ห้านะหรือคือ map ที่มีอนูบิสกับพาสนาอยู่เยอะๆนะคือ map เนี้ยมันจะลำบากนิดนึงครับตรงที่ว่า เราจะแบบใส่มังกร เอส พี ไม่ได้นะ นี่ครับก็เป็นสฟิงค์ชั้นห้านะแต่คือพาซาน่าเนี่ย <coughs> มันจะต่างจากไฮออกนิดนึงครับตรงที่เราโบมันยังไงก็ไม่มีทางที่จะทีเดียวตายนะ แต่ คือที่เนี่ยมันเวลไวมากครับเพราะมีอนูบิสอยู่ด้วยนะแล้วก็เราเคลือบธาตุน้ำมาก็ได้ครับคือมันไม่มีผลอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องโบพาซาน่าสองทีตายอยู่แล้วนะแต่อนูบิสมันก็ไม่มันก็โดนธาตุน้ำเท่าเดิมครับหรือถ้าใครมีน้ำมนต์ก็เคลือบน้ำมนต์มาก็ได้นะ ก็เนี่ยครับดาบพาซาน่าก็ตกดาบนะแต่คือดาบมันมันหนักนะเขาไม่นิยมเก็บกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดน้ำหนักให้ดูโคตรหนักเลยหกสิบชิ้นละหกสิบแล้วคือมันตกบ่อยแล้วราคามันก็ไม่แพงนะ ก็ map ที่เนี่ยคือมันจะได้ที่สฟิงค์ห้าเนี่ยมันจะได้แค่เวลอย่างเดียวครับคือขยะเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มค่าบูนะยังไงก็ไม่คุ้มค่าบูนะเพราะเราใส่เสื้อมังกร เอช พี ไม่ได้ฮะ ผมมาลองแล้วยังไงก็ไม่คุ้มนะเพราะว่าเราต้องใส่เสื้อมืดกันอนุบิสนะก็ได้ อี พี ตัว เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะเยอะกว่าไฮออกหนึ่ง หนึ่งพัน เลยนะ หนึ่งพัน นี่ไม่ใช่น้อยนะครับเดี๋ยวไปดูอนุบิสกันว่าได้เท่าไหร่นะใส่ของแบบเต็มสูบแบบนี้นะอ่ะมาพอดีเลยเนี่ยฮะถ้าเกิดเราไม่ใส่เสื้อมืดเราโดน เราโดน เราโดนโซนี่เจ็บนะ แต่คือ Knight เขาจะไม่ค่อยนิยมผมไม่รู้นะถ้าผมมานี่ผมไม่ค่อยนิยมโบอนุวิทกันนะเนี่ยโหห้าหมื่นโคตรเยอะเลยครับ ตัวละห้าหมื่นอ่ะ โอ้โหเยอะสุดๆห้าหมื่นสามนะนี่คือใส่แบบเต็มสูบเลยนะ แล้วคิดดูครับอ่ะถ้าเพื่อนๆกลับกันเนี่ย เราไม่เราไม่ต้องเคลือบเราไม่ต้องเคลือบน้ำนะเพราะยังไงเราก็ เราก็ตีพาซาน่าทีเดียวไม่ตายอ่ะเราไปเคลือบน้ำมนต์แทนนะเราไปใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์แทนอ่ะเหมือนพวกครูไซเดอร์ครับเราโบอนุบิสแรงมากๆอ่ะได้ตัวละห้าหมื่นห้าหมื่นแบบใส่ของเต็มสูบเนี้ยคือที่เนี่ยเหมือนเป็นการเอาเงินมาซื้อเลเวลจริงๆครับคือมันไวมากๆครับอ่า เดี๋ยวผมจะขับไปเปรียบเทียบให้ดูนะ กดบีวิงก่อนเนื่องจากในไฮออกอ่ะ คือเราไปแบบมันก็ไวครับได้ตัวละ หกพัน หกพัน แล้วมันได้เรื่อยๆแต่ไฮออกติดนั่นคือคนมันเยอะครับแล้วก็คือยิ่งเป็นช่วงแบบหัวค่ำถึงช่วงประมาณก่อนเที่ยงคืนเนี่ยคนแม่งจะเยอะกันแบบเบียดกันแน่นมากๆครับคือเราแบบจะลำบากมากๆเลยในการเก็บเลเวลนะสำหรับช่วงนั้นอ่ะ ก็ผมช่วงนั้นผมก็จะมาบางทีผมก็จะย้ายมาพาซาน่านะคือมันต้องเอาเงินอ่ะไปแลกเลเวลก็คือถ้าเกิดถามความคุ้มนะก็ผมคำนวณมาแล้วครับถ้าเวลไฮออกเนี่ยจากเวลเก้าสิบแปดไปเก้าสิบเก้าเนี่ยผมต้องใช้เวลาประมาณห้าสิบชั่วโมงนะ ห้าสิบชั่วโมงนะครับนี่คือเฉลี่ยเฉลี่ยนะอาจจะมีน้อยมากน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไปเวลพาซาน่ากับอนุบิสเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสี่สิบชั่วโมงก็คือ มันจะแบบประมาณสี่สิบอะสี่สิบกว่าสี่สิบต้นๆนะครับคือถ้าถามว่าเอ้ยสำหรับคนวัยทำงานบางคนอะพอ Ragnarok กับคนที่อายุมากๆที่อยู่ในวัยทำงานแล้วอะไม่ได้เป็นแบบวัยรุ่นวัยเด็กที่มานั่งเล่นเกมไม่ทั้งวันก็เยอะใช่ไหมแล้วแบบอ่าบางคนอาจจะไม่ไว้ใจไปเรื่องจ้างเก็บเลเวลเก็บเลเวลก็มาเวลที่นี่ก็ได้ครับมันก็ประหยัดเวลาไปได้ราวๆแล้วสิบชั่วโมงเลยนะเกือบเกือบสิบชั่วโมงก็ถือว่าคุ้มนะผมว่าแต่มันจะหนักไปหน่อยเรื่อง ค่าปั๊มนะแล้วก็พระเอกของฮานี้เลยครับนั่นก็คือ เคมอบวกห้า สองไฮด้าครับคือไปได้ทุกที่พอเวลเก้าสิบเก้าแล้วจะไปหาเงิน เอฟ สอง ก็ได้นะก็ไม่มีปัญหาใส่มังกร เอส พี ก็ได้ครับ เอฟ สอง แต่อนุบิสเนี่ยยังไงก็ต้องใส่เสื้อมืดนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย